กระผมนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ ผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านนายกรัฐมนตรี เป็นกรณีพิเศษตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ ผมขอให้สไลด์แผ่นแรกขึ้นมา เชิญเลยครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่านะฮะข้อมูลที่นำเสนอทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่านะฮะ จะเป็นเรื่องใดๆก็ตามผมพยายามรวบยอดในรอบแปดปีที่ท่านนายกรัฐมนตรี ดำรง กำลังจะครบแปดปีนะฮะที่ดำรงตำแหน่งอยู่ แล้วก็ขอขอบคุณทุกสื่อนะฮะไม่ว่าออนไลน์หรือออฟไลน์นะฮะ ในการที่จะนำข้อมูลของท่านมาเผยแพร่ ขอสไลด์ขึ้นมาเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ชื่อหนังนะครับแปดปีก็เกินพอฮะ ผมว่าทุกคนในสภารู้ดีฮะ วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถ้านับอายุความต่อเนื่องนะฮะ ก็จะครบแปดปีฮะ เพราะฉะนั้นถามว่าคนไทยมีความสุขหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ต้องว่ากันไป ต่อไปครับสไลด์ต่อไปครับ เศรษฐกิจไทยต้องย้ำว่าตกต่ำมาโดยลำดับนะครับตกต่ำยังไงไปดูสไลด์ต่อไปครับ ตรงนี้ผมพยายามทำภาพให้ง่ายที่สุดนะฮะ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดมีการปฏิวัตินะเป็นรัฐบาลคสช.ฮะแล้วต่อมามีรัฐธรรมนูญปีหกสิบเลือกตั้งเดือนมีนาคมสองห้าหกสองฮะ แล้วก็ แถมให้ท่านอีกนิดหนึ่งนะรัฐบาลยุคโควิดตั้งแต่หกสาม หกสี่แล้วก็กำลังเป็นปีปัจจุบันฮะ ถามว่าลูกศรแดงๆจะสื่ออะไรนะฮะ จะเลื่อนลงตามลำดับครับ แผ่นต่อไปครับผมย้ำนะวันนี้ผมมีเวลาน้อยผมอาจจะพูดไม่ได้เยอะนักนะฮะ วิสัยทัศน์และภาวะผู้นำเนี่ย จะพาให้คนหกสิบกว่าล้านไปในทิศทางใดวิสัยทัศน์คือการคิดไปยังอนาคตเตรียมแก้ปัญหา ถูกทิศถูกทางหรือเปล่าภาวะผู้นำคือการกล้าตัดสินใจ มันก็อีกแหละครับตัดสินใจแล้วถูกหรือผิดช้าหรือเร็วนะครับ ต่อไปครับ ผมเอา ผมบอกแล้วนะครับว่าผมเอาภาพจากสื่อต่างๆเนี่ยมานำเสนอเพื่อจะบอกว่า อันนี้ไปเกี่ยวกับ ภาวะผู้นำและวิสัยทัศน์นะท่านดูนะครับ คนมีหนี้สินเยอะหม้อก๋วยเตี๋ยวโครกฮะ นายกบอกว่าเพิ่มโรงรับจำนำแก้หนี้ไปดูแผ่นต่อไปครับ น้ำท่วมนะฮะ แทนที่จะปลูกข้าวเอาเอาไปเลี้ยงปลาแทนฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ สวดมนต์ไล่พายุโอ้โหวลีนี้ฮิตระเบิดระเบ้อนะฮะต่อไปครับ เขามาประท้วงหลายรอบแล้วนะครับปรากฏว่า ท่านเมินรถบรรทุกที่มากดดันและท่านบอกเดี๋ยวจะใช้รถทหารมาขนสินค้าแทนผมก็ลุ้นเอาใจช่วยท่านว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าไปดูแผ่นต่อไปครับ ไอ้นี่ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าจะ ไอเดียบรรเจิดขนาดนี้สั่งให้ทหารปลูกผักชี นะฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ เลี้ยงไก่แก้จนบ้านเราสองตัว นะถ้าเขาเลี้ยงสามตัวมันจะเกิดอะไรขึ้นคงรวยนะครับแผ่นต่อไปครับ เรื่องค่าทางด่วนที่ขึ้น วันนี้เราต้องยอมรับว่าเราใช้เงิน สองถึงสามร้อย บาทในการเดินทางขึ้นทางด่วนท่านก็บอกจะไม่ยากอะไรคนรวยก็วิ่งข้างบนนะรายได้น้อยก็วิ่งข้างล่าง นะฮะ แผ่นต่อไปครับ ไอ้นี่เป็นเพียงบางตัวอย่างนะของวิสัยทัศน์แล้วก็การเป็นนายกรัฐมนตรีของท่านการบริหารงานเนี่ย ที่ไร้ประสิทธิภาพจะก่อให้เกิดผลอะไรครับไปต่อครับ เอ่อตั้งแต่เช้ามานะฮะผมได้ยินหลายท่านลุกขึ้นมาอภิปรายผมชื่นชมฮะให้ข้อมูลละเอียดลึกซึ้งนะฮะแต่ผมจะขอแตะเพียงผิวๆผมย้ำว่าผมมีเวลาน้อยฮะ ตอนนี้หนี้ครัวเรือนไทยฮะ พุ่งกว่าสิบห้าล้านล้านฮะเมื่อไปเทียบกับ รายได้ของประเทศนะหนี้ครัวเรือนไทยนะผมย้ำนะแต่ละครัวเรือนเนี่ยทุกคนมีหนี้กระจายหมดแผ่นต่อไปครับ ประกาศกระทรวงการคลังเพิ่งออกมาฮะปิดปีงบประมาณที่ผ่านมานี้ เก้าจุดสาม ล้านล้านบาทไอ้นี่คืออะไรฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ ท่านทุบนั่นแปลว่าทำลายทุกสถิติของหนี้สาธารณะของประเทศไทยฮะทะลุเก้าล้านล้านบาท อย่างที่มีสสหลายท่านอภิปรายแล้วว่าจะใช้หนี้กันไปอีกกี่สิบปีตลอดชาตินี้หรือเปล่านะฮะหรือไปถึงชาติหน้าไปดูแผ่นต่อไปครับ บัตรคนจน ถ้าความจำทุกคนไม่เลอะเลือนนะฮะ สิบสี่ล้านคนฮะตอนแรกลงทะเบียนแล้วท่านบอกมันจะหายไปฮะแต่ปรากฏวันนี้ ยี่สิบล้านคนแล้วมันกลับทวีขึ้นแสดงว่าคนจนเยอะขึ้นแน่นอนครับไปดูแผ่นต่อไปครับเดี๋ยวนิดนะฮะขอผมเน้นสีแดงข้างบนผมอยากอ่านนะ ถ้ารัฐบาลยังแจกเงินโดยไม่พัฒนาคนนะคนทั้งประเทศก็ต้องแบกรับภาระนี้ ท่านจำแอปเป๋าตังได้ไหมฮะท่านการจำการแจกเงินที่รั่วไหลได้ไหมท่านจำชาวนาที่ตายไปแล้วแต่มีชื่อมาเบิกเงินได้ไหมครับเนี่ยแหละครับ แผ่นต่อไปครับ สภาหอการค้าไทยเตือนบอกว่า น้ำมันเนี่ยจะพุ่งถึงปีหน้าไอ้นี่หมายถึงปีนี้นะฮะ และของก็จะแพงขึ้นต้องทำใจครับน้ำมันเคยราคาตกลงไปถึงนะฮะสามสิบเหรียญต่อบาร์เรลฮะ วันนี้อาจจะประมาณเก้าสิบกว่าถึงร้อยถามว่าคนไทยได้มีความสุขรัฐบาลได้คืนความสุขให้คนไทยหรือเปล่าฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ นี่คือของขวัญปีใหม่ฮะมกราคมหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนเดียวน้ำมันขึ้นแทบจะนับไม่ทันนะเจ็ดครั้งฮะ กุมภาพันธ์มีของขวัญให้อีกทั้งตรุษจีนฮะทั้งวาเลนไทน์สี่ครั้งนะฮะ ฉันเคยถามตัวเองหรือเปล่าฮะว่าเติมน้ำมันมันขึ้นอย่างเงี้ยฮะ วันที่ห้าวันที่แปดวันที่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด จะขึ้นอะไรกันนักหนาฮะคนไกลตลาดเป็นอย่างนั้นเลยครับแผ่นต่อไปครับ ตรงนี้สิครับเป็นประเด็นที่คนวิเคราะห์วิจารณ์กันทั้งวันฮะ กองทุนน้ำมันเกิดวิกฤตติดลบ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้าน ถ้าถามผมนะฮะผมสงสัยฮะ น้ำมันลงไปต่ำ ต่างกันทั้ง สามสี่ เท่า หมายถึงน้ำมันดิบนะฮะ เราซื้อเข้ามาเนี่ยแต่ปรากฏเราไม่ได้เติมน้ำมันถูกเท่าที่มันต่ำลงไป สามสี่ เท่า เราก็นึกว่าเออท่านคงเอาเงินเข้าไปเก็บอยู่ในกองทุนน้ำมันไหมที่ไหนได้ความจริงเปิดเผยมาว่า เกิดภาวะวิกฤตตอนนี้กองทุนน้ำมันติดลบ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านฮะ นะฮะ เอาแล้วจะไปหาเงินที่ไหนมาล่ะท่านไปดูข่าวต่อไปฮะ อยู่ๆนะฮะจะมีการอภิปรายผมเดาใจได้ฮะทั้งรัฐมนตรีแรงงานทั้งครม.เขาคงใจไม่สบายใจก็ต้องรีบตัดสินใจออกข่าวนี้มาฮะ ลดจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตรฮะ น้ำมันดีเซล สามบาทต่อลิตรสามเดือน ถ้าคนอ่านเผินๆนะ ลิตรละสามบาทดีเซลลดลงแน่นอนนะแต่ไม่ใช่นะครับขอโทษเขาเอาเงินไปทำอะไรถ้าไปดูแผ่นต่อไปฮะ คุ้นหน้าไหมฮะคนนี้ โปรดทราบฮะ ลดภาษีน้ำมันสามบาทต่อลิตรไม่ได้ทำให้ราคาลดลงสามบาทต่อลิตรนะ อย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมอ่านแล้วยังงงเลยว่า พูดอะไร หนึ่งพูดไม่รู้ภาษาคนเหรอหรือสองพูดให้คนสับสนเหรอฮะทำไมฮะ แล้วเงินเอาไปทำอะไรฮะหรือเอาเงินไปโปะกองทุนน้ำมันไปดูแผ่นต่อไปครับ ผมย้ำนะฮะ จริงๆผมอยากขยี้ทุกประเด็นฮะ ย้ำอีกทีนะอยากขยี้ทุกประเด็นแต่ผมไม่มีเวลาผมจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมฮะ อย่าลืมกำพืชตัวเองฮะท่านไปดูต่อฮะ ไอ้นี่ข่าวของปีก่อนก็จริงนะราคาข้าวดิ่งท่านจำได้มีสสท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเอาข้าวเปลือกมาโปรยฮะข้าวเปลือกราคากิโลกรัมละห้าบาทมาม่าซองละหกบาท เรากำลังเผชิญว่าภาวะวิกฤตไปดูแผ่นต่อไปฮะ ไอ้นี่เมื่อสองสามวันที่แล้วชาวนาออกมาเต็มไปหมดเลยฮะเขาเป็นหนี้เป็นสินฮะปุ๋ยขึ้นไม่รู้กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะแล้วเขาจะทำนาแล้วมันมันเหลือห้าหกบาทจะทำไงฮะไปดูแผ่นต่อไปฮะ แผ่นนี้จริงๆนะครับผมบอกเลยผมไม่อยากเขียนแต่จำเป็นต้องต้องออกมาพูดว่านะ เดี๋ยวนะจะมีคนออกมาพูดผมไม่รู้ใครจะมาบอกนะโอ้ยพูดไปเรื่อยเปื่อย คุณทำได้เปล่าถ้าคุณขึ้นมาทำท่านดูราคานี้ดีๆนะฮะตอนผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะฮะผมกำหนดว่าราคาข้าวเปลือกราคาข้าวเปลือกเจ้าแนะนำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ราคาขายจริงในท้องตลาดโดยไม่ต้องรับจำนำนะฮะเกินกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วผมย้ำด้วยทะลุ หนึ่งหมื่นหกพัน ฮะไม่มีการตัดค่าความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องถือใบประทวนได้เงินสดทันทีฮะ ผมอยากให้คนไทยเลือกเอากันแล้วกันนะอยากได้รัฐบาลปัจจุบันหรือรัฐบาลหน้า ผมย้ำนะก่อนเปลี่ยนสไลด์แผ่นนี้ถ้าผมไม่เคยทำแล้วทำไม่ได้ฮะ ผมจะไม่ออกมาพูด แผ่นต่อไปครับ ไอ้นี่นะฮะต้องการจะเน้นว่าอะไรฮะราคาลำไยร่วงสุดในรอบสามสิบปีฮะ ตอนนั้นเหลือกิโลสามบาทมั้งฮะเน่าคาต้นแผ่นต่อไปครับ เรื่องนี้นะฮะ ผมขออุทิศแล้วไว้อะไรให้กับ การประมงไทยที่เจ๊งแบบหายนะวายป่วงฮะ เรือตั้งกี่หมื่นลำฮะเขาขายฮะ ท่านว่าเจ๊งเพราะอะไรฮะ การประมงนี่คือหัวใจของภาคใต้นะเมื่อเช้ามีสสบางท่านเอาตัวเลขขึ้นมาให้ดูฮะ ปรากฏว่าภาคใต้ตอนนี้จากเคยมีรายได้ต่อหัวดีที่สุดตอนนี้จนที่สุดเพราะประมงคือชีวิตของเขาครับ ท่านไปดูสไลด์แผ่นต่อไปฮะ อันนี้เป็นข่าวสักสามปีสี่ปีมาแล้วซึ่งแน่นอนเมื่อกี้เราก็บอกแล้วไงเจริญลงตามลำดับคือท่านประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ประมงเจ๊งทั้งประเทศ เพราะเราไปทำฮะกดอะไรเข้าไป ไอ ยู ยู หยุดสามปีแทบหมดตัวตอนนั้นแทบนะแต่ตอนนี้ตัดคำว่าแทบเลยสามปีเจ๊งหมดแล้วฮะ ไปดูแผ่นต่อไปฮะ การบริหารงานเศรษฐกิจที่ล้มเหลวฮะ ใครเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ช่วยนึกทีสิครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นเองนะครับหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ไปดูแผ่นต่อไปครับ การบริหารงานโควิดก็ล้มเหลวฮะ ล้มเหลวอะไรฮะอุปกรณ์การแพทย์หายไปไหนก็อภิปรายกันเมื่อเช้าฮะเอาแล้วตกลงวัคซีนซื้อถูกหรือเปล่าซื้อผิดหรือเปล่าเอาควรได้ฉีดอันไหนฮะฉีดแล้วฉีดอีกประเทศไทยสร้างนวัตกรรมฮะฉีดบูสเข็มเข็มสามเข็มสี่ฮะ แล้วท่านเห็นชีวิตคนไทยเป็นอะไรครับ บริหารงานโควิดเนี่ยผมยืนยันนะว่าล้มเหลวฮะพอล้มเหลวปุ๊บนะท่านก็ไปยุ่งกับธุรกิจอื่นเอาตรงนี้ปิดโน่นปิดนี่ปิดโน่นปิดนี่ล็อกดาวน์อะไรของท่านก็ไม่รู้ผลสุดท้ายเป็นไงฮะเจ๊งทั้งประเทศฮะ ไปดูแผ่นต่อไปครับ อยากจะบอกว่านะ เราได้ยินบ่อยฮะความเหลื่อมล้ำ ผมย้ำนะว่าคำนี้จริงๆเป็นศัพท์ทางวิชาการฮะ คนก็ฟังหลวมๆก็คือ มันไปโยงกับประโยคข้างล่างฮะเอื้อประโยชน์นายทุนฮะ ท่านว่าเหลื่อมล้ำคืออะไรฮะ เอาคนหนึ่งรวยสุดกูฮะคนหนึ่งจนไม่มีจะกินฮะ มันจึงเกิดความเหลื่อมล้ำ แต่มีคนพูดนะผมอยากจะบอกว่าในที่สุดมันต้องมีคนทำให้เห็นนะไปดูแผ่นต่อไปครับ ตรงนี้นะครับ มีคนพูดมาหลายคนแล้วผมเอาตัวต้นฉบับหรือ original มาให้ดูว่าปปช.ออกเอกสารนี้ออกมาปีสองพันยี่สิบเอ็ดซึ่งผ่านพ้นมาเดือนกว่าเนี่ยเราหล่นไปอยู่ที่ อีกหกอันดับจากเดิมนะผมจำได้ผมยืนอภิปรายอยู่แถวเนี้ยตอนนั้นอันดับร้อยหนึ่งฮะนี่ลงไปร้อยสิบ ร้อยสิบประเทศนี่เราพูดตรงนะฮะ ผมย้ำนะครับว่าเป็นดัชนีรับรู้การทุจริต ของ ประเทศไทย ร้อยสิบอันดับเนี่ย เขาดีกว่าเราร้อยเก้าอันดับนะครับเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนฮะใครอยากมาค้าขายกับเราฮะ เรามีปัญหาไปหมดทุกอย่างฮะ ไปดูแผ่นต่อไปครับ ผมอยากจะทิ้งอะไรเป็นบางประเด็นฝากไว้ให้นะครับ ผมเรียนว่าคนไทยทั้งประเทศต้องได้รับโอกาสชีวิตที่เท่าเทียมกันนะ ไม่ใช่รวยอยู่สิบตระกูลยี่สิบตระกูลนะ วันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เจ๊งหมดฮะเจ๊งมากเจ๊งน้อยฮะ คดีอาชญากรรมฆาตกรรมคดีอะไรเต็มไปหมดครับสลดนะฮะ ดูทีวีแล้วปวดหัวฮะท่านไปดูนะ คนไทยทั้งประเทศต้องได้รับโอกาสโดยเท่าเทียมกันฮะ ไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งฮะแผ่นต่อไปครับ หมดแล้วนะครับ ผมทำเวลาได้ดีพอสมควรผมย้ำนะครับ จริงๆเนี่ย ผมเตรียมสไลด์มากกว่านี้สองเท่าตัว พอผมรู้ว่าผมได้เวลาเท่านี้ผมจึงได้ ตัดทอนมันออก ผมต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รอฟังผมอยู่นะฮะ ท่านอาจจะบอกเอ๊ะมันพูดรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยหรือไม่รู้เรื่องฮะ ผมย้ำนะครับ มันไม่มีเวลาขยี้พอที่จะอธิบายยาวๆ แต่ผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนสสทุกคนที่อภิปรายมาตั้งแต่เช้าฮะแล้วก็จะอภิปรายต่อในบ่ายวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะฮะมันจะทำให้ พวกเราเอามาปฏิติประต่อเนี่ยเป็นภาพใหญ่ว่า ทำไมถึงตั้งชื่อว่าแปดปีก็เกินพอ หลายคนบอกให้ลาออกนะฮะ นะฮะถ้านับอายุความต่อเนื่อง ความจริงผมอยากให้ขึ้นสไลด์แผ่นนั้นนะฮะ อีกทีหนึ่งว่า นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านอยู่มาสามช่วงของระยะเวลาสไลด์ประมาณแผ่นที่สองหรืออะไรถ้าย้อนได้นะย้อนให้ดูหน่อยครับ ผมจะได้มีเวลาพูดอะไรอีกนิดหน่อยฮะ เนี่ยฮะ ท่านสังเกตดีๆนะด้วยความที่ผมจะรีบเนี่ยแหละ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่พฤษภาคมปีห้าเจ็ด แล้วท่านดูนะรัฐบาลคสช รัฐบาลโดยรัฐธรรมนูญหกสิบรัฐบาลยุคโควิด และอีกเรื่องหนึ่งนะครับประโยคที่ใครพูดเมื่อกี้เนี่ยได้ยินอยู่บอกว่า อย่าไปโทษโควิดอย่างเดียวฮะ การได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจมันไม่เหมือนกันฮะ มันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการและฝีมือการรับสถานการณ์ของรัฐบาลนะ คราวนี้ กลับไปเรื่อง สไลด์แผ่นสุดท้ายในเรื่องเราตกอันดับมาหนึ่งร้อยสิบแล้วนะฮะ ผมมีอะไรที่ขออนุญาตนะฮะขอใช้เวลาที่ผมมีเหลืออยู่เพียงไม่กี่นาทีเนี่ยขออนุญาตพูดดังต่อไปนี้นะครับ วันนี้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจฮะผมเจาะจงที่จะเน้นไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ ผมถามคนไทยทั้งประเทศว่าจะแปดปีอยู่เรามารอดแล้วเรามีความสุขหรือเรามีความทุกข์ฮะ และเราได้รับความสุขนั้นมาหรือเปล่าอย่างราคาน้ำมันบอกเลยนะครับ เคยต่ำลงไป น้ำมันดูไบต่ำลงไปสิบเหรียญต่อบาร์เรลฮะ นะฮะน้ำมันเวสเท็กซัสอยู่ที่สามสิบเหรียญต่อบาร์เรลเราถามจริงๆถ้าหารด้วยจำนวนกี่ส่วน เราเผลอๆลิตรเหลือน้ำมันสามบาทสี่บาท ท่านเอาเงินไปไว้ไหนฮะปตท.กำไรเยอะแยะขนาดนั้นฮะคราวนี้ ผมจะพูดในสิ่งที่เหลือเวลาอีกนาทีกว่าสองนาทีนะนะฮะ ผมเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเศรษฐกิจใหม่ ตอนช่วงหาเสียงผมมีเวลาหาเสียงได้ดีเบตไม่กี่ครั้งนะฮะ ก่อนจะประกาศจุดยืนผมได้ถามทุกคนกรรมการบริหารพรรคแล้วนะฮะ ว่า เราจะอยู่ตรงไหนฮะทุกคนบอกว่า เราจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมก็ถามเขาอีกว่าถ้าให้ผมเป็นคนพูดเนี่ยผมจะไม่กลับไปกลับมานะเพราะผมถือว่าการกลับไปกลับมาคือการตระบัดสัตย์นะ แล้วผมจะรักษาคำพูดนะ ต่อมาฮะ ในห้องแถลงข่าวของสภาเนี่ย วันหนึ่งก็มีข่าวลือฮะ ทุกคนก็ขอให้ผมลงไปแถลงข่าวผมก็ไปยืนแถลงข่าวถ้าคนไปย้อนดูผู้สื่อข่าวบันทึกเทปนี่อยู่นะสีหน้าผมไม่ดีฮะ ผมบอกให้เลยนะฮะเราแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วเราก็ถามว่ามีใครมาดีลผลประโยชน์ท่านหรือเปล่า อันนี้เกี่ยวกับ รัฐบาลและสิ่งตอนท้ายนี่คือไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ฮะ ท่านยังรักษาจุดยืนไหม คำมั่นสัญญาที่ให้ประชาชนทุกคนตอบว่าใช่ ผมเรียงมาทีละคนแล้วผมบอกว่า สิ่งที่พูดวันนี้เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วผมผลออกมาเป็นยังไงฮะผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศนะคงรู้ดีฮะไม่งั้นผมไม่มายืนอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอยู่ตรงเนี้ยฮะ นะฮะ สิ่งที่ผมจะบอกก็บังเอิญรัฐธรรมนูญนะฮะเปิดโอกาสให้สสไม่ต้องทำตามมติพรรค ทุกคนอยากอยู่ตรงไหนก็อยู่แต่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะฮะ ทำให้เกิดนวัตกรรมศัพท์ขึ้นมาสองคำฮะ คำแรกคือคำว่างูเห่าฮะ คำที่สองคือคำว่าลิงกินกล้วยฮะ ผมบอกเลยนะฮะ ถ้าผมจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมเพิ่งเข้าใจแสลงนี้ชัดเจนวันนี้ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือ ผมขออภิปรายและไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าท่านไปทำอะไรหรือให้ใครไปทำอะไรทำไมพวกเขาเหล่านั้นจึงเปลี่ยนจุดยืน ผมบอกเลยนะครับสัญญาที่ผมให้ไว้กับประชาชนผมไม่สามารถทรยศได้ฮะ สองปีเศษ ผมไม่มีความสุข กับการทำงาน
ท่านมิ่งขวัญไม่ต้องร้องนะครับ
อ๋อ
ไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ท่านทำแบบผมฮะถ้าท่านกล้าดีผมก็จะท้าพนันกับท่านนะผมจะบอกเลยนะฮะ ผมกราบขอบคุณท่านประธานสภาฮะ ท่านรองประธานสภาทั้งสองท่านรวมทั้งท่านด้วยฮะครูแก้ว ขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะฮะ ประเทศไม่ต้องเสียงบประมาณนะผมเป็นสสบัญชีรายชื่อผมลาออก ผมลาออกวันนี้นะฮะเขาก็เลื่อนระดับขึ้นมามีความสุขด้วยซ้ำฮะ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่านะฮะ ผม ขอยื่นใบลาออกสักครู่หนึ่งผมจะเดินไปตรงนั้น นะฮะ ผมยอมที่จะสละความเป็นสสเพื่อให้มันจบฮะ เพราะผมได้ขอให้พรรคเศรษฐกิจใหม่ขับผมออกจากพรรคก็เห็นพรรคอื่นก็ขับออกกันเยอะแยะสนุกสนาน ทำไมฮะ เพราะอุดมการณ์ไม่ตรงกันฮะแต่ผมจะฝากข้อความนี้นะฮะ พลเอกประยุทธ์ และหรือลูกน้องท่านไปทำอะไรเขาถึงเปลี่ยนจุดยืนและต้านกระแสสังคมอย่างนั้นและสิ่งสุดท้ายที่จะฝากไปยังประชาชนไทยทุกท่านนะฮะ ผมจะยังคงดำเนินกิจกรรมทางการเมืองนะฮะ ผมจะใช้องค์ความรู้ ความสามารถ ที่ผมมีอยู่ ทำงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน สิ่งที่สำคัญที่สุด ผมจะออกไปพิสูจน์ว่า แม้ผมไม่ได้เป็นรัฐบาล ความเหลื่อมล้ำจะถูกแก้ไขไหมโปรดติดตามก็แล้วกันนะครับและผมก็จะไปเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งในสมัยต่อไปด้วยครับเราได้เจอกันแน่นอนกราบขอบพระคุณครับ
เฟซบุ๊กติดต่อผมทางเฟซบุ๊ก
ก่อนผมจะเดินไปยื่นหนังสือท่านนะ เผื่อพ่อแม่พี่น้อง อยากติดต่อผมนะฮะ Facebook ชื่อมิ่งขวัญแสงสุวรรณฮะภาษาไทยฮะขอโทษไม่มีชื่อพรรคนะฮะเพราะผมสิ้นสภาพ
ท่านมิ่งท่านมิ่งขวัญ ไปคิดให้ละเอียดรอบคอบหน่อยดีไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรผมคิดมาแล้วครับนะฮะ
เสียดายนะครับ
ไม่เป็นไรครับนะฮะขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านขอบคุณเพื่อนสสทุกคนด้วยครับ
ก็ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับคนมีคุณภาพอย่างท่าน มิ่งขวัญแสงสุวรรณ ได้ประกาศลาออกแล้วก็ยื่นหนังสือลาออกด้วย ก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วกันนะครับ